สวัสดีค่ะ เจอกับน้องมุกอีกแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีบอนสีอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นบอนสีบ้านๆนะคะ แต่มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ อีกตัวหนึ่ง บอนสีตัวนี้ชื่อว่า เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ นี่นะคะ ต้นนี้เขากลัดสีของเขามาใบหนึ่งแล้วนะคะ มีความสวยงามมาก เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ มีหลอดอยู่หนึ่งหลอด หนึ่งหลอดนะคะ นี่ ลำต้นของเขานะคะ จะมีสีแดง นี่ แล้วก็สีเขียว นี่นะคะ คือต้นนี้ก็สวยมาก อีกต้นหนึ่ง กระดูกของเขานะคะ ลักษณะเด่น กระดูกของเขาจะออกสีแดงนะคะ นี่ เป็นเส้นแบบนี้ ซึ่งมีความสวยงามมากอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ให้ดูกระดูกของเขาชัดๆนะคะ คือใบนี้ก็สวยมากเลยนะคะ นี่ มีป้ายชมพู เขียว ส่วนใบนี้ก็เริ่มกลัดสีแล้วนะคะ เนี่ย เริ่มสีมานิดนึงแล้ว แต่ตัวนี้กลัดสีเต็มที่แล้วนะคะ สวยมากเลย นี่ อันนี้ยังเพิ่งเป็นใบอ่อนอยู่เลย มีหลอดหนึ่งหลอดนะคะ อันนี้มีสองต้นนะคะ นี่ ดูข้างล่าง เป็นบอนสีอีกชนิดหนึ่งนะคะที่สวยไม่แพ้ชนิดไหนเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ